KKU Check in รายการที่จะทำให้คุณรู้จักมหาวิทยาลัยขอนแก่นยิ่งขึ้น กับวาระ หกสิบ ปีมข การสร้างสรรค์และพัฒนาเพื่อสังคม โดย KKURadio สวัสดีค่ะ พบกับ KKU Check in กับดิฉัน นางสาวปณัฐมนต์ ปนามกา นักศึกษาคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ สาขาภาษาตะวันออกค่ะ มหาวิทยาลัยขอนแก่น แหล่งเรียนรู้สำหรับคนทุกวัย ในวันนี้ขอนำเสนอ อุทยานเทคโนโลยีการเกษตร คณะเกษตรศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น พื้นที่สำหรับพักผ่อนหย่อนใจ และเป็นพื้นที่สำหรับออกกำลังกายของนักศึกษา บุคลากร และประชาชนทั่วไปสามารถใช้บริการได้ อาทิเช่น การวิ่งออกกำลังกาย ปั่นจักรยาน โดยในบริเวณพื้นที่ของอุทยานเทคโนโลยีการเกษตร ประกอบไปด้วย ร้านค้าจำหน่ายต้นไม้นานาพันธุ์ ร้านค้าอุปกรณ์ทางการเกษตร และอุปกรณ์ตกแต่งสวน อาโกเอาเลท หรือที่รู้จักในนาม ศูนย์จำหน่ายสินค้าทางการเกษตร มหาวิทยาลัยขอนแก่น อาทิเช่น ผลผลิตทางการเกษตร ผลิตภัณฑ์ทางการเกษตร และสินค้าแปรรูปทางการเกษตรที่ได้รับมาตรฐาน เปิดบริการทุกวันตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกา ถึง ยี่สิบนาฬิกา ฟาร์มสุขมาร์เก็ตคาเฟ่ หรือคาเฟ่สไตล์ฟาร์ม ภายในร้านตกแต่งให้เข้ากับบรรยากาศโดยรอบที่เป็นตลาดต้นไม้และสวนเกษตร อีกทั้งวัตถุดิบภายในร้านยังเป็นออร์แกนิก ส่งตรงจากฟาร์มของคณะเกษตรและเกษตรกรโดยตรง เปิดทุกวันตั้งแต่เวลา เจ็ดนาฬิกา ถึง ยี่สิบสองนาฬิกา และ อาร์กี้สเปซ พื้นที่โซนใหม่ภายในอุทยานเทคโนโลยีการเกษตร มีบริการและจำหน่ายสินค้าทางการเกษตรคุณภาพมากมาย อาทิเช่น อุปกรณ์ตกแต่งบ้านและสวน ร้านศิลปะ และคาเฟ่อาร์ต เปิดบริการทุกวันตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกา ถึง ยี่สิบสองนาฬิกา สำหรับท่านที่สนใจมาพักผ่อนหย่อนใจ หรือวิ่งออกกำลังกาย เส้นทางวิ่งพื้นที่อุทยานเทคโนโลยีการเกษตร มหาวิทยาลัยขอนแก่น จะเปิดให้บริการถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีของทุกวัน และขอความร่วมมือทุกท่านเคารพกฎกติกาในการใช้พื้นที่สาธารณะร่วมกัน ทิ้งขยะให้ถูกจุด ไม่นำของไปขายภายในบริเวณ ดูแลรักษาทรัพย์สินของท่าน และมาใช้บริการตามเวลาเปิดปิดที่กำหนด เพื่อความปลอดภัยของท่านค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ เค เค ยู วงใน ดอท คอม และ ทราเวลทู ไอ ดี ดอท เน็ต ค่ะ